สวัสดีค่ะมาพอกันอีกแล้วค่ะในช่องกิ่นแซบแบบนัวนัวค่ะมือนี่เปลี่ยนเหรอสิมว่าเป็นมอนลลัสิง <c oughs> เปลียปล่ยนมงเปลี่ยนใหม่อะไรจังไดต้อนรับปีทรงปีเสื้อละใส่กระเทียมโทนดอกนะคะของกินแซบแบบนัวนัวค่ะวันนี้ยำแซลมอนคะยำแซลมอนแต่แซบแต่แซบสดกน็น่านี่ใส่หอมแดง อืมใส่คลิ่งช่ายค่ะอืมอ้มซ่บคือจะกินคลิ่งายสดจังในมุคค่ะ ดึกขเกาตีหนึ่งตีหนึ่งห้าสิบหอมแดงหอมหวัวไงคะ่ะกระเทียมคะ่ะแล้วก็มี กระเทียมโทนดองค่ะของกินแสบแบบนวดนวดเองผลิตภัณฑ์ของกินแสบแบบนวดนวด่ะืม คัดก็แซ่บคือจะกินเครื่อนชายค่ะเขาต้มมึงเน้น่ะเขาต้มเลิศแน้เนี่ย มันเป็นการมันหยาบ ขักมือหนึ่งขาดค่ะมันกลิ่นอย่างยังกลิ่นบักหอมแดงเลยล่ะหอมหอมหอเขาแบบหอมแข็งนขึ้นดังหน้าผากรับซับอืม เสื่อมป่าเช้าหมังมาสามรอยแปดสิบได้เนี่ยอืมรู้สึกว่าแพ้งเหมือมนเกาค่ะรู้เป็นความรู้สึกไปเองป่ะเมื่อจากไหนต้องใจว่าจะบีได้เนี่ย แม้ว่านก็ได้หืนๆต่างแสบเลยคืออยากเลยเนี่ยหอมปลอมมาก ไป่ทั้งเราไมนสิมีเรากรับเ่า,เาขัดอยู่ขักไปอีกแบบนะคะ างพนจะถามว่าข้าวไหมสำหรับท่านใดไม่เคยทานอนะนะแรกๆก็กินว่าเป็นขึ้นก่ันค่ะเป็นข้า,ขาวๆจนนงีก้ก็กินได้จงใดกินไปกินมากอ่ะก็ได้ยู่ถ้ากินแบบนี้จะถ้าสิกินคือข้าจเจ้ากินจิมบักซอสซีอิวบ่ได้บ่อดไค่ะ ได้แต่ปริมาณหน่อยใครในายจะกินตำมะงฮงตำมะฮงเขากินกูเหม่อกินได้ถ้าว่าเขากันดีว่าตำมะฮงก็เจ้าหม่อนพรว่าบันเฮ็ดคลิปนะตั้งว่าบนะันไหน อืมปลกจังไหนเป็นมันมนจังไหนอืมอันนี้พูดให้กันไม่ได้เนีย่ยเพราะว่ามักไผ่มักมันค่ะอ้ามัมากว่ะพราะว่ามันแหนจะดอ,นจดองเราแสีบดองจะเป็นอีกกล่งหนึ่ง บอกความแท้ใส่กันเนี่ยแหละความจริงเลยอืถ้ายำแบบนี้อร่อยู่มันเครื่องหลายเดยในตะไคร่นี่ดิรดกระเทียมดิบกระเทียมทอดนั่นว่ะขึ้นทรงขึ้นสายปันน้นนี่อีกว่าซาบีอีกกระเทียมนำเข้าไปอีกมันแบบรสจัดจัดก็ถืออบ ว่าฉันลองเห็ดอันนั้นอยู่ค่ะส้มปลาแซลมอนไมปลาแซลมอนปลาสม้มน,นะมันๆเป็นตะแสบ น้ำจิ้มเป็นซีอซีเห็นป่ะใส่กระเทียมเนี่ยใส่กระเทียมเผ็ดกระเทียมหลายกว่าพริกขนาะดน้ำไล่เหยียบอ่ะเป็นมาบอแล้วเป็นยังไงบุ๊มนางสั้นเขาเนี่ย เป็นแบบว่าอยากกินอื่นๆอ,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 อื่นหัดเป็นแบบอันลมนะคะอันล้มมาต้องซวยเสมอไปใช่สบอก,กแลังสีมว่วงนะคะมื่อเนี้คนถามเยอะเยอะอขอซื้อไหนคะ่ะซื้อมาจากตลาดแม่เธอเขาซื้อมาจากตลาดนะคะอ,อก็กระแสเอินเธอเอิญฉันโอ้ ช่วงแรกเอินหนูเด้อค่ะเอินหนูเอินไปเอินมาว่าโอ้ยถ่าสิตายแล้วมาเอินหนูฉันก็เครียดอย,ยู่เด้ออือว่าฉันเถ่าฉันก็เลยเปลี่ยนใหม่เอินฉันแต่ไม่ได้หมายถึงว่าไม่เคารพผู้ใหญ่ที่อนะั้นะคะเคารพเหมือนเดิมค่ะเคารพเหมือนเดิมถ้ารู้ก็น้อมเนาะน,อ,นอบน้อมเนี่ยล่ละเว้าวน้าพือเกา่าอะค่ะแต่บอกอิสระฉันซะไปง่ายเออ ไม่ไงฉันหุดเรนนู้นก็ว่าฉันเผ่าเนาะเร็ว,วส่วนเป็นคุณป่าคุณอะไรคุณยายคุณลุงคุณตาหรืออะไรก็น้อมคุณพี่ก็นอบน้อม,อ,ม,อ,มอยู่เหมือนเดิมนะคะ ส,สื่อสื่อตั้งแบบเต้องขายจ้ากเถอะหนูเชืออ่อ่มีหวามเงินคสื่อคันใจค้าไฟเนี่ยหมดของผู้อื่นใครได้ของเจาา้าของว่าใครไหมทั้งเงินบ่เอ,อ้ยอมมันก็ตาอ ยํำเนี่ยชอบมันเนี่ย,ยเจะย่าไปใส่น้ำตาลไรเดร้อมันเป็นเปรียวซะเปียวน้ำๆเลยก็ตัดตัดเลียนตัดยังไหนอันบนเนี่ยเป็นซีเหลียมลูกเต๋าเลยเนี่ยว่ายุขึ้นเป็นหืนดังใส่วาสบีลายพูดไหม แต่เสีนเป็นคือเขานะคะไปซื้อแบบเป็นบัคค้อนดวนเจ้ามันมกินกับอันไม่ได้แม่ืมื่อไหร่ะซื้อเนอมาก,ก่อยดีกว่าโม <c oughs> ไวเลยหมายถึงว่าแบบมันเลียนอ่ะ อืแต่ว่ามีประโยชน์เยอะมากเนียเจ้ามันฉันก็เป็นตัวล้อยๆนะฉันบีบซิวเธอเป็นหนายหญ่ๆความหลักเศรษฐกิจกระซังมันเถอะความงามความยังง่งยืนมันกับบอจีร่างเท่าความดีและความจริงใจต่อกันดอกเท่า่าดฉันขกักวะ สมอกับว่าแมนว่าสีขาวไสสะอาดเท่าจิตใจเท่าดอกไปสันละขั้นเขียวพ่อก่อนไปละขาดดูมันดึกแล้วไหมเมื่ออื่นจะไปทำงานนะคะขอบคุณหลายๆค่ะที่เขามาติดตามเราช่วมกินแซบแบบนูนๆค่ะเมื่อนี้ขอลาไปก่อนแกสวัสดีค่ะ